ที่หนึ่งครูช้างเป็นฝ่ายส่งครูช้างครับ
ครับผม เอาเริ่มการแข่งขันครับสนามที่หนึ่งครับ พี่วัดพี่โน้ตพี่ยา พอธรรมดาครับ
พร้อม
เอาสนามสอง
0-0
ว่ากันต่อ เซตไทยเบรก
ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
แนวกินดีแนวกินแซ่บครับอยากได้กินยังสัมปปีอยู่ถึงขอนแก่นครับพี่น้อง
0-1
ไปครับที่บ้านดอนบมครับเสียเอ็มนะ ขอบคุณครับ ดู ทีมงานยอดสนิทโอ้ย
ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
เมืองทีมเยาวชนน้อยๆตัวน้อยๆครับตะกร้อแตกว่าท่านโอ้โห ไปหน่อยเตะจนตะกร้อแตก
2-0
แตกหรือบิด ไป
แล้วก็ ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ0-3
โอ้หลุดไปแล้วครับ
ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
ขอบพระคุณเลยที่เก็บตะกร้อให้ครับผม ดูสามเหลี่ยมตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ ขออนุญาตตะกร้อนะครับ
3-1
ครับปวดพวกครับสามเหลี่ยมหน่อยสามเหลี่ยมใหญ่
ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
ห้องเอาห้องเอา ห้องเอาห้องเอาห้องเอา
2-3
ไปใส่อีก
ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
ผู้ใดเสือไล่ครับ
4-2ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
เปลี่ยนตัวไหมตัวไหนเปลี่ยนตัวไหนเปลี่ยน เปลี่ยนตัวครับเบอร์5ลงไปแทนเบอร์อะไร เบอร์ 2เอาทีมงานผู้ช้างครับว่ายังไงครับช้างครับโอ้ย
3-4 ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
ไงครับ ไปลูกเสิร์ฟมันเหลี่ยมตาว่าหือฟองนี่ไหม
5-3 ทีมขอนแก่นได้แต้มเป็นเสิร์ฟ4-5ครูช้างได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
เอาดูไทยเบรกสนามสองครับ ดูไทยเบรกสนามสองดู
6-4
ไอ้ตัวเล็กๆเบอร์3โยนมานี่เสิร์ฟทับดีกับขามนี่แหละหาตีแห้งยังเอาไหมเอาไหมไอ้สอง เอ๊บเอาอยู่ได้อยู่ได้อยู่มาขายจากบาทแน่หน้ามาสั่นขายจากบาทดูโอ
ทีมขอนแก่น้ได้แต้มเป็นเสิร์ฟ5-6ทีมขอนแก่นได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
ยหนัว แลนหูหลวมเอาขามนี่น่ะอย่ายืนมั่งเด้อน่ะเอ้ยไอ้ได้เอ้ยเอาขามไปขามอ่ะ
พร้อมครับ
นี่เปิด
6-9
โอ้ ถอนหายใจเหงือเลยเบอร์3แล่นหนาตั้งที่นี่ที่นี่
ทีมขอนแก่นได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
ไปเอา เอาตัวมือดังๆเยาวชนนะครับโอ้เสียท้ายเบรกสู่กันมั่นขนาดเลย ยังอยู่ยังอยู่นะครับยังไม่ คู่ต่อไปคู่ต่อไปสามเหลี่ยมเอพบกับ โรงเรียนบ้านขุมดินนะครับรู้สึกว่า
พร้อมครับ
ขุมดินไม่ส่งรายชื่อนะ
7-6
ตั้งแต่ โรงเรียนบ้านขุมดินโรงเรียนบ้านขุมดินมาไหมครับเอามาที่บ้าน
ทีมขอนแก่นได้แต้มเป็นเสิร์ฟ
มองหันคือบ่มาบ่เนี่ยมันสร้างแป้นตัวนี้ <laughs> เจ้าฟ้าวเจ้าฟ้าวเอาขุมดินก่อน
เข้าที่6-8ทีมขอนแก่นได้แต้ม
สามเหลี่ยมเอสามเหลี่ยมเอ อยู่ไหน
9-6ทีมขอนแก่นได้แต้ม
เอาสามเหลี่ยมเอยืนหน่อยลูกยืนหน่อย
6-10
ยืน
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
นักกีฬาสองทีมร้อยเอ็ดกับอะไรเนี่ยสร้างเป็นยังออกจากสนามก็ลูกออกจากสนามก็ลูก เดี๋ยวเพื่อน ยืนก่อนยืนเส้นหลังก่อน
11-6
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
ครูช้างแต้ม
คู่ระหว่างสามเหลี่ยมเอพบกับโรงเรียนบ้านขุมดินนะครับเนื่องจากบ้านขุมดินไม่ส่งรายชื่อนักกีฬาสามเหลี่ยมเอผ่าน เข้ารอบต่อไปครับผมขอเสียงดังๆครับตบมือครับ
7-11 ถึงขอนแก่นได้แต้ม12-7
คู่ที่11นะครับคู่ที่11โรงเรียนกีฬาอบจร้อยเอ็ดนะครับพบกับ
ครูช้างได้แต้ม
ฟ้าสว่างการโยธานะครับโรงเรียนกีฬาร้อยเอ็ดพบกับฟ้าสว่างการโยธาสนาม2นะครับ
8-12ถึงขอนแก่นได้แต้ม
โรงเรียนกีฬาอบจจังหวัดร้อยเอ็ดพบกับฟ้าสว่างการโยธานะครับสนาม2 เยาวชนนะครับ
13-8
ดูโอ้โห
ครูช้างได้แต้ม
หลบดีๆนะครับเราผู้ใหญ่ต้องเตะโอ้ยตะกร้อตะละบาด สมซื้อดอกคู่สร้าง <laughs> โอ้ตัวนี้แม่งเสือพักเสือแม่แท้
9-13
สนามหนึ่งคู่ต่อไปนะครับปรมาพระเครื่องนะฮะพบกับติ๊กเจียวฮอนะครับเตรียมตัวนักกีฬานะครับสนามที่1นะครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม อีกจังหวะเกม 14-9ถึงขอนแก่นได้แต้ม 15-9 เกมนักกีฬาสนามเป็นแดน
เปลี่ยนแดนครับจบเซตแรกครับถึงขอนแก่นครับพบกับครูช้าง
ในเซตหนึ่งถึงขอนแก่นช้างได้คะแนน 15-9 กีฬาพักครับ
โอ้ยมันแมนเมื่อเราไปรับลูกเสิร์ฟเขาเราพูดหน่อยๆ <laughs> โอ้ยทายกเป็นมาตรฐานดิ สนามหนึ่งคู่ต่อจากคู่นี้นะครับปรมาพระเครื่องพบกับติ๊กแจวฮอนะครับเตรียมตัวนักกีฬา
ครับต่อไปครับ 1-2 ถึงแก่นเป็นฝ่ายส่งผู้สนามครับ
ว่ากันต่อครับสนามที่หนึ่งครับ ทีมงานถึงขอนแก่นครับ
คะแนนพร้อม 0-0 ทีมขอนแก่นได้แต้ม0-1 ผู้สามได้แต้ม1เท่า ทีมขอนแก่นได้แต้ม1-2 ทีมขอนแก่นได้แต้ม3-1 ครูช้างได้แต้ม2-3
อยากได้ก็แคปเสิร์ชซื้อถูกกว่าที่ Shopee
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
ว่ามีดอกโฆษณาจักหน่อย หมอลำดีก็ต้องมีโฆษณาล่ะครับพี่น้อง เอายาวต่อครับ
4-2 ครูช้างได้แต้ม3-4 ทีมขอนแก่นได้แต้ม5-3 คุณกุศลแต้ม
หัวหน้าทีมครับ
3-6
เป็นผู้ช่วยครับ
คุณกุศลแต้ม3-7คุณกุศลแต้ม3-8
กีฬาช่วงหลังครับ
คุณสายแต้ม
14 ปีชาย ระหว่าง
8-4
ดูเยาวชน 14 ปีครับเยาวชนสนาม2ครับตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆน่ารักครับ
ของพลังกายภาพ
คุณกุศลแต้ม
ลงสนามครับ
เยาวชนครับฝึกแต่ตัวนี้แหละครับพี่น้องฝึกแต่ตัวน้อยๆนี่แหละ โอ้ยมันคือมาเลือนกันแต่นอกบ้านนี่ แบ่งไว้จะเครื่องมาเลยทีมละเอียดเห็นไหม
4-9
จังบ่บานนี่เอาจีนุ่นหมุนสร้างแล้วพี่น้องเอา ไป พูดอะหลังเท่าพูดอะ
คุณกุศลแต้ม
โอ้โห เอา มันต้องขามเลยจักลูกนึงมึง
10-4
เอาละบานี่ซ้อมเสือดีๆไปตั้งไหนครับพี่น้อง
1
โอ้ยมันเหี่ยวขังเหี่ยวเนี่ยไอ้นี่
คุณกุศลแต้ม
14 ปีนี่ครับเนี่ยเมืองเด้อเนี่ย14 ปีพุ่น เอาเสือสักนี่พยานว่า ไม่ยั้งแล้วบานี่ โอ้ย
4-11
อ่ะเมื่อเข่ากันด้วยมาน้ำกันเข่ากันอยู่ดิเนี่ยตอนสอบ เอาได้เสิร์ฟเอาได้เสิร์ฟแบบนี้เอา
คุณกุศลแต้ม
ปรึกษากันดีๆ มึงยืมเงินกู10 บาทมึงจ่ายเมื่อไหร่วะสัน เอา
12-4
0 2
ไปมันต้องขามนักเลยแหละแม่
คุณชายแต้ม
ขามมาเรียบร้อยมาเนี่ยโอ้ โอ้ขามไปหลี โอ้ สมเด็จปรึกษากันที่เรา
5-12
พูด ระวังเด้อบานนี่ระวังเด้อบานนี่ แลนหนีท่านเด้อบานนี่
3 1
คุณชายแต้ม
แลนหนีท่านเด้อบานนี่ นั่นขืนอยู่ ยกทำไมเอา พูดน่ะโอ้ยน้องผู้ใดสอนเอาหนักแกงเตะเนาะอีพ่อเอ้ย
12 6 คุณชายแต้ม
เอาเสิร์ฟการไปลูกนี่ก็ได้แต้มเท่านั้นมั้ง
7-12
มา โอ้
1 3
โอ้ยโยนกับมาในพูด
101ได้แต้ม
เอ้ยอย่าเสิร์ฟดีอยู่
ขอนแก่นได้แต้ม
เออเอาโอ้ย เดี๋ยวมึงดีๆมึงดีๆกันเสิร์ฟหยอดเนี่ยไม่ยากเสิร์ฟแห้งแลนหนีเลยเท่า
13-6
อืม
เสิร์ฟแห้งแลนหนีอย่างเดียว
ขอนแก่นได้แต้ม
อุ้ยผ่าจ้องไหม นั่นสักดีไม่ยาก
101ได้แต้ม
โอ้
ไปที่
มาเล่นของไก่ทะเลาะไอ้เป็ดเลย
8-13ถึงขอนแก่นได้แต้ม คุณต่อเกม
เอาดูหันมาดูอาจารย์สอนแล้วว่า
14-8
5
อย่าโยนเขามาเลิกไหลมันเตะป่ะครับโยนออกจากน้อย นั่นขายไปแล้วนั่นไป เดินบ่ขามได้แท้เมาบาด
ครูช้างได้แต้ม
เอ้ยอ่ะ เอาปรึกษากันปรึกษากันพวด อุ้ยสุดยอดเลยวะ
9-14
ไปที่
ถึงแก่นได้แต้ม 15-9 เปลี่ยนนักกีฬาเส้นหลังสรุปผลการแข่งขัน
ตะกร้อก่อนครับตะกร้อก่อน ตะกร้อให้เนี่ย
ถึงการชนะ
ตะกร้อให้พี่ก่อน
2-0 เซตประกาศครับ
บอกด้วยแรงดี
101ได้แต้ม
แมน แมนเราถึงตุ้ม <laughs> บอกให้แลนหนีวะลูกเฮี้ยง